เราก็ขออ้างพระบารมีขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ทรงได้กระทำพระบารมีมา ตั้งแต่ต้น จนพระองค์ได้บรรลุอภิเศษสัมมาสัมโพธิญาณ กำลังพระบารมีของพระองค์ล้วนแล้วแต่เป็นเหตุเป็นปัจจัย เป็นไปเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ก็พระบารมีตั้งแต่บารมีต้นอุปบารมีจนถึงขั้นปรมัตถบารมีทั้งสามสิบทัศนี่แล จึงมีกำลังมาก มีคุณวิเศษมาก มีกำลังของพระพุทธานุภาพสูงมาก ไม่มีสิ่งใดจะต้านทานในพระบารมีของพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศได้เลย ขอให้เหล่าเธอทั้งหลาย ผู้ได้ดำเนินชีวิตเป็นไปด้วยการต่อสู้ กับอุปสรรคต่างๆนานาอันมากมาย ให้นึกถึงบารมีพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบสามสิบทัศเอาไว้นะ ถึงเราจะท่องเป็นภาษาบาลีกับเขาไม่คล่องก็ไม่เป็นไร ให้อ้างถึงบารมีพระพุทธเจ้า ที่ทรงได้บำเพ็ญบารมีมายาวนานถึงสามสิบทัศ ช่วยปกปักแล้วก็คุ้มครอง รักษาเรารักษา คนที่เรารัก ครอบครัวของเรา สถานที่ที่เราต้องอยู่อาศัยอย่างนี้เป็นต้น ทำทุกวัน นะ ตื่นใหม่ๆแล้วก็จงนึกถึงก่อนหลับเราก็นึกถึงนอกจากจะชำระจิตใจของเราให้สะอาดก่อนที่เราจะหลับแล้วก็ดี หรือตื่นขึ้นมาใหม่ๆก็ตั้งใจชำระจิตใจของเราให้ผ่องใสแล้วก็ดี ให้อ้างถึงพุทธบารมีของพระพุทธเจ้าไว้นะ ว่าทั้งสามสิบทัศที่พระองค์เสด็จพระทรงสวัสดีโสภาคได้บำเพ็ญกิริยาแห่งบารมีมาเนี่ย มีกำลังสูงมาก เพราะเป็นไปเพื่อลื้อยกสรรพสัตว์ทั้งหลายให้ล่วงพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายโดยส่วนเดียวหมายความว่าตั้งแต่บารมีต้น พระพุทธเจ้าก็มีพุทธประสงค์ ที่ทรงบำเพ็ญบารมีก็เพื่อจะรื้อยกขนสรรพสัตว์ ให้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ทรงบำเพ็ญอยู่อย่างนี้ยาวนานหลายอสงไขยกัป จนมาถึงขั้นปรมัตถบารมีถึงชาติสุดท้าย พระกระแสพระเมตตาที่ทรงได้รั่นสัจวาจาก็ยังเป็นอยู่เช่นนั้น ไม่ได้แปลเป็นอื่นเลย หมายความว่าความเด็ดเดี่ยวความแน่วแน่ที่พระองค์ตั้งใจที่จะรื้อยกขนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้ล่วงพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายไปนิพพานมากต่อมาก พระบารมีของพระองค์ก็แก่กล้าดำเนินอยู่อย่างนี้จนถึงที่สุดเมื่อพระองค์ทรงปรินิพพานไปแล้ว แม้นวาระที่พระองค์จะปรินิพพานไปแล้วพระบารมีของพระองค์ทั้งสามสิบทัศก็ยัง มีกำลังในพุทธานุภาพหาประมาณไม่ได้ ยังให้เราผู้เป็นสรรพสัตว์ทั้งหลาย ยังได้อาศัยพระบารมีของพระองค์ ทำให้เราสามารถก้าวสู่ความหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดไม่ยาก เธอจงระลึกถึงบารมีสามสิบทัศไว้เสมอนะ ก็ขอพรขององค์เสด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลายพระอริยสงฆ์ทั้งหลายก็ดี ขอพรของท่านพ่อท่านแม่ครูบาอาจารย์พรหมและเทวดานางฟ้าทั้งหลายก็ดี ขอความสิริและความเป็นมงคล ที่เธอทั้งหลายมีจิตตั้งมั่นตรงต่อองค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในคราวใด ปรารภสิ่งใดเพื่อประสงค์ให้ตนนั้นหลุดพ้นจากความทุกข์ในเรื่องใดก็ตาม ก็ขอให้ความ ดีที่เธอตั้งเจตนาในครั้งกันนั้นจงได้ปรากฏเป็นผลโดยพลันทันทีเสมอ ขอให้ผลแห่งความตั้งใจของเธอผู้มีความเคารพตรงต่อพระพุทธเจ้า เอ่ยอ้างเป็นคำจริงที่กล่าวมา ขอความสิ่งใดอันเป็นเครื่องหลุดพ้นจากความทุกข์ของเธอในคราวใดก็ตามที ขอให้สิ่งเหล่านี้อันเป็นความประสงค์ของเธอจงเป็นผลตามที่เธอปรารถนาเสมอ แม้นวาระที่สาม ก็ขอให้เธอผู้มีจิตใจระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นสรณะที่พึ่งอันยอดเยี่ยมปรารภพระบารมีขององค์เสด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศ การใดที่เธอต้องมีทุกข์เพราะสิ่งใดก็ตามที ขอให้ความทุกข์เหล่านั้นหรือความไม่ดีอันจะพึงบังเกิดขึ้นต่อเธอในคราวใด ขอให้จงเป็นไปตามความปรารถนาของเธอนับแต่บัดนั้นมีผลโดยพลันทันทีเสมอ จงปรากฏตั้งแต่บัดนี้จนกว่าเท้าของเธอจะได้ก้าวถึงซึ่งนิพพาน ในชาติปัจจุบันทุกคนเทอญ